สวัสดีครับพบกับผมรายการเกมเมอร์อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่น map อยู่ไหนเนี่ย มา map มันมีชื่อว่าอ๋อนี่ไง Multi Quest นะ Multi Quest โอเคไปเลยมาเลย ขอบคุณที่ดาวน์โหลด map สร้างโดย Star Video IT Wendy Cool Boy นะฮะ เกี่ยวกับ map ไม่มีอ๋อนี่เกี่ยวกับ map เลเวล1 Will Test R you good at fencing เลเวล1ครับ จะเป็นการทดสอบเฉยๆเลเวล2คุณต้องช่วยหมู่บ้านจากซอมบี้ เพื่อจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เลเวล3คุณต้อง เขาเรียกอะไรทดสอบความสามารถเรื่องการกระโดดของคุณนะครับ บังกะอันนี้บังกาเลียไม่รู้ รู้ standard Social Network YouTube Star Video YouTube แล้วครับ อย่าลืมไปกดไลค์ Channel เขาด้วยครับ ทั้ง Star Video IT และ Brandon Coolboy นะฮะ First Watch Trailer on Professional Look at the help picture for level 2 on อันนี้คือเราต้องกดปุ่มใช่ไหมโอเค Game rule has been updated to ปึ๊บโอเค เฮ้ยแจ๋วว่ะ เลเวลแรกคุณจะต้องมีเวลา คุณต้องคลิกปุ่ม คุณต้องหาปุ่มเหรอ นี่คือเพจใช่ไหม ปึ๊บ ปรับเลเวล1ไป Turn on rain มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย45 วินาทีโอ้ย คือเราต้องหาทางออกเหรอ เนี่ยนะ ชอบ ทำไงต่ออ่ะเนี่ย ไม่รู้อ่ะทำไงอ่ะ ปุ่มเหรอ มันบอกอะไรหาปุ่มอ่ะ ทางนั้นมีไหม ไม่มีเว้ย ไม่ นี่ปุ่มก็นี่ไงปุ่ม ไม่มาทำอะไร เอามันฝรั่งมาทำอะไรดิ Potato ไปทำอะไรอะ รู้ว่าได้มันฝรั่งมา เอาไปทำอะไร เฮ้ย เวลาเหลือกี่วิเนี่ย ตรงนั้นมี redstone วงจรอยู่แถวนี้แน่เลย ล้อไทยเกนเลย Your time is first test five first button ก็ปุ่มอ่ะ ก็นี่ไงปุ่ม วงจรพันเหรอ ขออนุญาตนะ เป็นการเช็ควงจรนะครับ อ๋อ คือยังไงวะ ไม่เข้าใจ ทำไม ไป เนี่ยต้องหาปุ่ม ปุ่มมันจะอยู่ตามนี้ใช่ไหม มันปะ ปุ่มอยู่ไหนอะ ในบ้านเหรอ นี่ไง เอ้ย กว่าจะผ่าน มาปรับเป็น Adventure ต่อ Start Test Fire Button 2 โอเค ไป นี่มันด่านหาปุ่มนี่หว่า ด่านหาปุ่มจะทำให้คุณหัวร้อนได้ตลอดเวลา Adventure นี่คือทุบอะไรไม่แตกนะฮะ ดีปะนี่ไง แหลมเลย ชิวๆครับ ชิวๆ เริ่มชิวแล้ว ไม่ใช่3โอ้โห ล้อกันเล่นใช่ไหม เดินวนรอบต้นไม้กัน เดินวนรอบต้นไม้ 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 ไม่มี กลางๆต้นไม้ก็ไม่มี โอ้ย ตรงนี้อะ ตรงนี้ก็ไม่มีฮะ มันเหลืออยู่แถวเดียวละ ตรงนี้ก็ไม่มีว่ะ นี่ก็ไม่มี ตรงนี้ยิ่งอย่าหา ไหนวะ เนี่ย โอเค นี่เพิ่ง test เหรอ No time again อะไรอะ No time again again ไม่มีเวลาอะ คือแบบ มันง่ายจัง enter level 2อ๋อ เมื่อกี้ level 1ฮะ คือหาปุ่ม level 2เหรอ level 2อ๋อ เราต้องปกป้องหมู่บ้านใช่ไหมโอเค ภารกิจที่1นี่มันกำแพงไททันใช่ไหม โหมดผมเปิดเป็นอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ มันฟรีฟูเนาะ เอาเป็น easy แล้วกัน ซอมบี้จะเกิดไหม ไม่มีซอมบี้เลย สักตัว สวัสดีมีใครอยู่ไหม เออ นี่มันเช้า ซอมบี้จะเกิดได้ไงล่ะ นี่ก็ไม่มีน้ำเลย ไม่มีหีบ แหม่ ไม่ทำไงอะ ซอมบี้ไม่มีนะ สักตัวเลย เดี๋ยวผมขอคัดแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้เป็นครีเอทีฟนะครับ เราไปเริ่มตรงด่านปุ่มใหม่ ก็กลับมาแล้ว โอเค เราจะมาดูกันครับ จะเกิดเหตุการณ์อะไรไหม ไปเริ่ม หรือว่ามันเช้าอยู่ เนี่ยเหรอซอมบี้ อ๋อ เก็ตแล้ว วงจรเสีย ผมพูดเลยวงจรเสีย ดูนะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหม เอาตามจริงอ่ะ มันต้องเขาวางผิด มันต้องอย่างนี้ ก็ normal แล้วนะ แสดงว่าตามรูปภาพนี่มันมี ซอมบี้อยู่หมดเลยดิ เนี่ยเห็นไหมเขาวางผิดหมดเลยฮะ มันต้องเป็นอย่างนี้ โอเค แล้วถ้าเราฆ่าซอมบี้หมดเลย คือแบบ ทุบ เนี่ย ไข่ซอมบี้ คือเราจะช่วยซอมบี้ไปได้ใช่ไหม ดูถ้าภารกิจนี้เล่นไม่ได้ งั้นเราข้ามไปภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ภารกิจที่2ผมก็หาวิธีได้นะ คือมันจะมีปุ่มอยู่ ผมก็ไปกดนะครับ ผมก็ นะ ผมก็เลาะพื้นที่ของเขาเละหมดเลย ก็ขออภัยสำหรับผู้สร้างแบบนี้นะครับ โอเค ไปเลยไปสู้กัน แล้วในนั้นนะครับจะมีพวก ของเยอะเลย แต่มีบางอันเราเอาไข่มันออกไปแล้ว อย่ายุ่ง ซอมบี้ตัวเล็กน่ากลัวที่สุดนะฮะ ไง ปกป้อง หมู่บ้านจากซอมบี้ แต่หมู่บ้านไม่เคยปกป้องเราจากซอมบี้เลย What the fuck แล้วแบบ พี่จะเอาไงกับผม พวกคุณทำไงกับผม ไงต่อ หมดยัง เหลืออยู่ไหม เหลืออยู่ตัวสองตัวนะ ไม่ใช่สองแล้วว่ะ โอ้ หมดแล้วไงต่อ ดูท่าจะหมดแล้วแหละ แล้วถ้าไข่พวกนี้มันต้องใช้อะไร หายไปแล้ว อย่าบอกนะมันออกไปข้างนอกอะ เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะ ผมไปทุบกำแพงมันอะแล้วมันน่าจะวิ่งออกไปข้างนอก เออไม่มีแล้ว โอเค ภารกิจนี้มีอีกไหมครับ ไม่มีงั้นข้ามไปอีกภารกิจหนึ่งเลยกัน บ๊ายบาย